ใบกะเพราจ้ะพี่น้อง ใบกะเพราเหลืออยู่แพ็คหนึ่งเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับไมค์กับลูกสวัสดีครับไมค์
สวัสดีครับ
อุ้ยช่วยแม่เด็ดใบกะเพรา
ครับ
แม่ใส่เด็ดใบกะเพราจ้ะได้ย้อนอยู่เด้อพี่น้องแปดขวบเนี่ย เอาเด็ดลูกเด็ดวันนี้แม่จะทำเมนูอะไรครับ
ไม่รู้
ขัวลิ้น <laughs> อูลิ้นงัวจ้ะพี่น้องมื้อนี้เอาเด็ดลูกเด็ดอืมเก่งเก่งเก่ง
หัวหนึ่ง
กะเพราไหนมาแพ็คหนึ่งซื้อไว้แต่อันมันพฤหัสพุ่นค่ะ ว่าสิอันขัว อูลิ้นว่าสันเถาะ อูลิ้นขมจักหน้อยใส่ใบกะเพรานี่คือสิหอมดีสันดอก พี่น้องไปเบิ่งกันเลยค่ะให้เจเด่นเด็ดให้แล้วกันเนาะค่ะ นี่ก็คือลิ้นงัวที่เอาอันหั่นไว้แล้วเนาะจ้ะนี่ลิ้นงัวนี่จ้ะ ลิ้นงัวไปเอามาจากร้านนั่น ผู้ละมองนุ้งขาสัตว์เขาผู้ละค่ะเขาอัน เฮ็ดขายให้โทรไปสั่งเอาเนาะค่ะเนาะนี่ จังค่อยสิได้ค่ะสดๆค่ะบัดนี้สดๆได้มาเขาก็มาแล่แล่แล่เป็นนั่นแผ่นอัดแข็งไว้เนาะค่ะเวลาเขาคืออยากเขาก็เอามาเฮ็ดกินนะคะพี่น้อง หั่นเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่คือลิ้นวัวนะคะสิอูลิ้นงัวจ้ะพี่น้องมื้อนี้ อูลิ้นงัวใส่เย็นบีงัวขมๆเนาะค่ะจักหน่อยจ้ะ ค่ะตะไคร้ใบมะกรูดสามเกลือเราจ้ะขาดไม่ได้เนาะค่ะ อันนี้ก็สองเกลือพริกสดกระเทียมค่ะ ตำตำเดี๋ยวไปโขลกใส่กับลิ้นเนาะค่ะให้มันหอมค่ะ อันนี้ก็คือหมูปิ้งเนาะค่ะ หมูเอาเขาเตาอบปิ้งแห้งจักหน่อยจ้ะเพราะว่าสิเฮ็ดป่นหมูนำเนาะจ้ะ จะทำสองเมนูเนาะค่ะป่นหมู ป่นหมูอันป่นหมูย่างว่าซั่นเถาะลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องอยู่ต่างแดนป่นหมูย่างใส่พริกป่นแล้วก็ อูลิ้นงัวนะจ้ะแล้วก็ นี่ก็คือปีกล้วยเนาะค่ะที่เฮาได้มาจากร้านอินเดียค่ะนี่ได้มาสองอันค่ะสองปีค่ะนี่ปีนึงไว้ถ้าแกงใส่ปลาเนาะปีนึงไว้ถ้าแกงใส่ปลาคือสิน้ำ แกงใส่ปลาคอแม่คือสิแซ่บแม่ ได้มาสองหัวปีค่ะ อันนี้หัวนี่เขาเสียนอันเฮ็ดคั้นส้มเนาะค่ะคั้นส้มปีกล้วยเคยกินบ่พี่น้อง คั้นส้มมันสิแซ่บจ้ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะปีกล้วยเนาะค่ะแช่น้ำเกลือซับซับซับแช่น้ำเกลือไปมันจังบ่ดำจ้ะ นี่อืมเดี๋ยวเสร็จแล้วเหรอลูกนี่มาม่าไปล้าง นี่อยู่ระเบียงเอ้ยไปไปเข้าไปหนาวหนาวค่ะข้างนอกก็ได้อู้บรรยากาศ อยู่ไผอยู่มันฝรั่งก็ได้พุ่น มิดอิมซิมค่ะตกแรงมาตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงหกโมงสี่ครึ่งเนาะค่ะมิดอิมซิมครัวไผครัวมันเฮียนไผเฮียนมันค่ะฝรั่งอันนี้คือดีวัวที่เขาอั่นต้มแป้งไว้แล้วนะจ๊ะ ดีวัวแท้นะจ๊ะ ดีวัวแท้ที่เขาได้มาเนาะค่ะต้มแป้งไว้แล้วใส่ตู้เย็นเก็บไว้ได้เป็นปีแล้วจ้ะพี่น้อง สูตรแป้งเคยเฮ็ดไปเบิ่งแล้วจ้ะ เอาขมพอดีๆขมพออำลำเนาะค่ะประมาณนี้พอค่ะถ้าน้องไผ่กินน้ำน้ำก็กินขมค่ะ อู๋ลิ้นวัวผู้ใดเคยกินนี่จ้ะพี่น้อง อีสานบ้านๆอยู่ต่างแดนจ้ะ กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่ค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดสามเกลือลงไปจ้ะ พริกกระเทียมที่เราตำไว้ลงไปจ้ะ ปิดฝาให้เครื่องสมุนไพรข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกกระเทียมหอมเข้าเครื่องก่อนเนาะค่ะ เติมน้ำลงไปจ้า อืมหอมเกลือขนาดพี่น้อง ต้นหอมลงไปจ้ะกะเพราจะค่อยใส่ทีหลังเนาะค่ะถ้ากะเพราใส่อย่างพร้อมกันกับต้นหอมนี่มันสิบ่ได้กินกะเพราพี่น้อง มันสิดับกลิ่นกะเพราได้จ้ะ ใส่ต้นหอมลงไปก่อนค่ะ ปิดฝาอูไว้ค้ากระทะนี่แหละจ้ะพี่น้องยังค่อยใส่กะเพราเนาะค่ะ อืมก็สิได้ที่แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ อูเนื้อนี่อูอูเนื้ออูลิ้นหรือว่าอัน อูเครื่องในนี่คันบ่มีใบกะเพราถึงบ่แซ่บเด้พี่น้องถ้ามีใบกะเพราใส่นี่โอ้ยสุดขนาดแห่งใบกะเพราอัน โคนบ้านเฮาน่ะคือว่า ใบกะเพราอันเกิดธรรมชาติตามทุ่งนาเนี่ยแห่งหอมคัก หอมเผ็ด ผักอีตูไทยแล้วคนก็เอิ้นผักอีตูไทยแล้วคนก็เอิ้นใบกะเพราเนาะค่ะ สมัยตะกี้ก็เพิ่นก็เอิ้นผักอีตูไทย นี่ อูลิ้นใส่ใบกะเพราหอมๆ ใส่อันบีงัวเนาะค่ะ อืม ชิมรสก็จะแบบ อืมขมอำลำ ขมอำลำพี่น้องเอ้ยแซ่บขนาดจ้ะ ไปค่ะไปเฮ็ดเมนูต่อไปจ้ะบัดนี้จะไปป่นหมูแล้วจ้ะ มาป่นหมูกันเลยค่ะป่นหมูย่างเนาะค่ะอันนี้หมูย่างที่เขาหั่นไว้เรียบร้อยเนาะค่ะใส่ครกเรียบร้อยค่ะตำให้มันหมุนจะค่อยไปใส่พริกป่นจ้ะพี่น้องลองตำกินเบิ่งเด้อค่ะป่นหมูนี่แซ่บเลยค่ะ ป่นหมูป่นไก่ป่นเนื้อที่ข่อยสิมักตำป่นกินเนาะค่ะ ปิ้งแห้งๆพอดีๆนี่บ่แห้งคักปานใดเอามาตำใส่พริกป่นชูรส น้ำปลาร้าต้ม ซอยผักใส่ข้าวเหนียวจ้ำเป๊ะๆสิกินกับก้อยหัวปีนี่ก้อยปีกล้วย แซ่บเข้ากันจ้ะ พี่น้องท่านไหนก็สิว่ามื้อใดก็พาแต่เข้าครัวเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินโอ้ยอยู่ต่างประเทศบ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ได้หรอกค่ะพี่น้องอยากกินเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาก็ต้องเฮ็ดกินค่ะ แต่บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินค่ะบ่เฮ็ดไว้ก็บ่ได้กินค่ะ แหลกประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ตามที่เราต้องการเดี๋ยวนี้ กำลังอุ่นน้ำปลาร้าอยู่ค่ะน้ำปลาร้าต้มเนาะค่ะ น้ำปลาร้าต้มจ้ะพี่น้องน้ำปลาร้าผสมน้ำเนาะค่ะเอาอุ่นอุ่นไมโครเวฟให้มันร้อนจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวมาเทใส่เลยจ้ะนี่ป่นหมู เกิดความรวดเร็วค่ะพี่น้องน้ำไหลน้ำหน่อย นี่พริกป่นค่ะ ชูรสพริกป่นค่ะขาดบ่ได้จ้ะ พี่น้องท่านใดมักแบบพริกแห้งขั่วสดๆหรือว่าพริกดิบขั่วกับป่นได้คือกันจ้ะ แซ่บคือกันค่ะก็ชูรสใส่เนาะค่ะ ป่นหมูจะป่นหมูป่นหมูป่นเนื้อเปื้อนป่นไก่ข่อยสิมักใส่อั่น พริกป่นนี่แหละค่ะเพราะพริกป่นเขาขั่วไปแล้วเนาะค่ะขั่วไปหอมๆแล้ว แต่ให้เงินพริกกี ใหม่ๆหรือว่า พริกดิบจี้จังสิใหม่ๆนี่ก็สิหอมจ้ะพี่น้องมัน บีบบักนาวลงไปจ้ะ ป่นหมูจ้ะพี่น้อง ใส่หอมซอยลงไปจ้ะ น้องเฮ็ดกินมึงเด้อพี่น้องป่นหมูป่นไก่ป่นเนื้อไก่นี่เฮาสิบ่ได้เอาไปย่างก่อนเนาะค่ะไก่นี่เฮาบ่ไปย่างกันป่นไก่ เฮาสิเอาไปต้มรวมกับน้ำปลาแดกเลยมีสูตรให้เบิ่งค่ะ คลิปก็ลงไปแล้วนะจ๊ะ ป่นหมูนี่คือป่นปลาแห้งปลาย่างเลยเด้อจ้ะพี่น้องย่างแห้งมาตำป่นนี่แซ่บจ้ะกินกับผักลวกผักต้มส้มผักมีผักหยังในตู้เย็นเฮาก็ว่ากันไปจ้ะ อืม พอดี เป๊ะ ก็สิเทใส่นี่ไว้เนาะค่ะถ้วยน้ำปลาแดกเก่านี่ แล้วก็ปิดฝาไว้เวลาเขาเลิกงานมาเขาก็ได้มาอุ่นกินเนาะจ้ะ บัดนี้มาก้อยปีกล้วยกันเลยค่ะปีกล้วยที่เฮาอั่นแช่น้ำเกลือไว้เนาะจ้ะล้างทำความสะอาดน้ำนึงแล้วเนาะค่ะบัดนี้มาปรุงรสกันเลยค่ะบัดนี้ ปรุงรสก็มีอะไรมากมายจ้ะ ขาดบ่ได้ก็ชูรสจ้า เกลือบ่ต้องใส่หลายค่ะเพราะว่าเฮาแช่น้ำเกลือไปแล้วนะจ้ะ ก้อยปีกล้วยก้อยหัวปีน้ำปลา กินกับป่นหมูย่าง น้ำมะนาวจ้า แซ่บๆสุ่มๆเนาะค่ะก้อยปีกล้วยนี่ต้องออกสุ่มๆนี่จังแซ่บ มาปะเนี่ย มาก้อยกันเลยค่ะคนกันเลยค่ะนี่คือก้อยหัวปีก้อยปีกล้วยสูตรก้อยเนาะค่ะพี่น้องก้อยอีสานเฮ็ดกินนั่นกินตามแดนกินแซ่บนัวครัวแท็กซี่ค่ะ แซ่บเด้อจากก้อยคั้นใส่ส้มบักนาวใส่ เกลือชูรสน้ำปลานี่จ้ะ อืมนี่มันจะแซ่บแล้ว กินก็เป็น ป่นหมูย่าง เพราะเขาเซน้ำเกลือมันเห็นบ่น้ำน้ำก็สิ ขาวออก เพราะว่าเขาเซน้ำเกลือบ่ดำ กล้วยปีกล้วยกล้วยหัวปีซิมก่อนค่ะ อืม โอ้ยยอด โอเคค่ะบัดนี้ เรียบร้อยจ้าเมนูที่เราสิกินเนาะค่ะ เมนูที่เราจะกินเนาะค่ะป่นหมูย่างค่ะป่นหมูแห้งซี้นหมูแห้งย่างป่นเนาะค่ะตำป่นเนาะค่ะ อู อูลิ้นงัวเนาะค่ะใส่บีงัวขมๆแล้วก็ <coughs> คั่นส้มมันปีกล้วยจ้ะพี่น้อง ไปกินกันเลยค่ะบัดนี้พี่น้องแล้วก็มากินจ้าอันนี้ป่นแบง แบงใส่ถ้วยอุ่นเนาะค่ะนะ ก้อยบักเขือเจเด่นก็กินป่นหมูนะจ้า <laughs> ทำดีๆ น้ำไผ่แล้วมาละ <laughs> เอากินลูกกิน
ไปรับมะนาวไอ้เขา
จ้ำ อืม เอาจ้ำลูกจ้ำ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 ป่น
จิ้ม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 บน
มาเยอะปะปะ กินข้าว อืม อืมเป็นไง ฮะ เป็นไง
ข้าวเหนียวแข็ง
อืมข้าวเหนียวไม่แข็งหรอกอุ่นแล้วจ้ำ
ข้าวเหนียวแข็งระดับเอา
เอากินไหมไผ่ ด้วยไหม สดอ้อมนี่
อุ้ย อันนี้ อะไร
ข้าวเหนียวอุ่นแล้วเขาแบบ
ไม่ใช่ข้าวเหนียวอันนี้ข้าวสวย จิก
ตักปน สดอร่อย อืม จมไอ้ไว้เลย อันนี้ก็ได้ กล้วยปลาเกลืออัน กล้วยอันปีกล้วย ไปเดี๋ยวจากขออนุญาตกินข้าวก่อนนะจ้า